พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สัปดาห์ที่ สิบแปด เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือกันดารวิถีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สี่ถึงสิบห้า ในเวลานั้น ชาวอิสราเอลพูดว่า พวกเราอยากจะได้เนื้อมากินเหลือเกิน จำได้ไหมว่า เมื่ออยู่ในประเทศอียิปต์ พวกเราเคยกินสิ่งใดบ้าง เราเคยกินปลา แตงกวา แตงโม ต้นหอม หัวหอม และกระเทียม โดยไม่ต้องซื้อ มาบัดนี้เรี่ยวแรงของเราหมดสิ้นไป เราไม่มีอะไรกินเลย ตาของเรามองเห็นแต่มานาเท่านั้น มานามีลักษณะเหมือนเมล็ดผักชีขาว มีสีเหลืองเหมือนยางไม้ตะครำ ประชากรจะออกไปเก็บ นำมาโม่หรือใส่ครกตำให้ละเอียดเป็นแป้ง แล้วต้มในหม้อหรือทำเป็นขนมแผ่น มีรสเหมือนขนมปังเคล้าน้ำมันมะกอก มานาตกลงมาเหนือค่ายพร้อมกับน้ำค้างในเวลากลางคืน โมเสสได้ยินประชากรบ่นและร้องไห้ ขณะที่แต่ละครอบครัวมายืนออกันอยู่ที่ทางเข้ากระโจมของตน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระพิโรธอย่างยิ่ง และโมเสสรู้สึกกลุ้มใจด้วย เขาทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เหตุไฉนพระองค์ทรงทำกับผู้รับใช้ของพระองค์เช่นนี้ ทำไมพระองค์ไม่พอพระทัยข้าพเจ้าเล่า ทำไมพระองค์จึงทรงให้ข้าพเจ้าต้องมาแบกรับภาระดูแลประชากรทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าได้ตั้งครรภ์และคลอดประชากรทั้งหมดนี้ออกมาหรือ พระองค์จึงตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า จงอุ้มเขาไว้ในอ้อมอก เหมือนแม่นมอุ้มทารกไว้ พาเขาไปจนถึงแผ่นดินที่เราสาบานไว้ว่าจะมอบให้แก่บรรพบุรุษของเขา ข้าพเจ้าจะไปหาเนื้อที่ไหนมาให้ประชากรทั้งหมดนี้กินได้ เขาทั้งหลายมาร้องคร่ำครวญต่อข้าพเจ้าว่า จงหาเนื้อมาให้พวกเรากินเถิด ข้าพเจ้าคนเดียวไม่อาจแบกภาระดูแลประชากรทั้งหมดนี้ได้อีกแล้ว ภาระนี้หนักเกินไปสำหรับข้าพเจ้า ถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะมอบภาระนี้แก่ข้าพเจ้า ขอทรงพระกรุณาประหารข้าพเจ้าเสียเถิด ข้าพเจ้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ต่อไป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบข่าวของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ได้เสด็จออกจากที่นั่น ลงเรือไปยังที่สงัดตามลำพัง เมื่อประชาชนรู้ต่างก็เดินเท้าจากเมืองต่างๆมาเฝ้าพระองค์ เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือทรงเห็นประชาชนมากมายก็ทรงสงสาร และทรงรักษาผู้เจ็บป่วยให้หายจากโรค เมื่อถึงเวลาเย็น บรรดาศิษย์เข้ามาทูลพระองค์ว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยวและเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปตามหมู่บ้านเพื่อซื้ออาหารเถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่า เขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่ ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด เขาทูลตอบว่า ที่นี่เรามีขนมปังเพียงห้าก้อนกับปลาสองตัวเท่านั้น พระองค์จึงตรัสว่า เอามาให้เราที่นี่เถิด พระองค์ทรงสั่งให้ประชาชนนั่งลงบนพื้นหญ้า ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า ทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปังส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกแก่ประชาชน ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษที่เหลือได้ถึงสิบสองกระบุง จำนวนคนที่กินมีผู้ชายประมาณ ห้าพัน คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเราติดตามการเดินทางของชาวอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารต่อไป จากหนังสือกันดารวิถีนะครับ หลังจากที่โมเสส พาประชาชนชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์และเดินทางในถิ่นทุรกันดารแล้ว ประชาชนก็เริ่มเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แผ่นดินพระสัญญาก็ยังอยู่ไกล พวกเขายังไปไม่ถึง ถิ่นทุรกันดารจึงกลับกลายเป็นดินแดนแห่งการประจน และการทดสอบพวกเขา เขาเริ่มบ่นหนักขึ้นโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน แม้พระเจ้าจะทรงเลี้ยงพวกเขาด้วยมานาอาหารเลิศรสจากสวรรค์ แต่พวกเขาก็อยากกินโน่นกินนี่ โดยเฉพาะอาหารที่เคยทานในประเทศอียิปต์ คราวนี้พวกเขาบ่นอยากกินเนื้อสัตว์ คนที่บ่นเป็นคนต่างด้าวที่เดินทางมาด้วยกัน ชาวอิสราเอลก็เลยผสมโรงบ่นไปกับเขาด้วย แทนที่พวกเขาจะมองสภาพชีวิตในปัจจุบันและมองไปข้างหน้าถึงพระพรที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขากลับมองย้อนไปข้างหลังด้วยความคิดถึงสภาพชีวิตในอดีตที่ประเทศอียิปต์ พวกเขาบ่นว่าจำได้ไหมว่าเมื่ออยู่ในประเทศอียิปต์พวกเราเคยกินสิ่งใดบ้าง เราเคยกินปลา แตงกวา <coughs> แตงโม ต้นหอม หัวหอม และกระเทียมโดยไม่ต้องซื้อ มาบัดนี้เรี่ยวแรงของเราหมดสิ้นไป เราไม่มีอะไรกินเลย ตาของเรามองเห็นแต่มานาเท่านั้น พวกเขาคิดว่าอยู่หาอยู่อย่างทาสในอียิปต์ แต่มีอาหารรับประทานยังดีกว่าอยู่อย่างอิสระชนแล้วต้องอดอยากไม่อิ่มท้อง เมื่อความไม่พอใจ เมื่อมีความไม่พอใจประชาชนก็ไม่สามารถมองเห็นพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปังจากสวรรค์สำหรับพวกเขาไม่มีคุณค่าเท่ากับแตงกวา แตงโม ต้นหอม หัวหอม และกระเทียมในอียิปต์เลย เมื่อโมเสสได้ยินประชากรบ่นและร้องไห้และมายืนออกันอยู่ที่ทางเข้ากระโจมของตน จึงรู้สึกกลุ้มใจมาก ความรักผูกพันที่โมเสสในฐานะผู้นำมีต่อประชาชน มีความแน่นแฟ้น ดังนั้นเมื่อประชาชนมีความทุกข์ท่านจึงรู้สึกเจ็บปวดไปด้วย เหมือนความรู้สึกของผู้เป็นพ่อแม่ที่รักลูกมาก เมื่อเห็นลูกเจ็บปวดจิตใจของพ่อแม่เกือบจะแตกสลาย ท่านผู้ฟังครับ คำพูดของโมเสสต่อพระเจ้าจากตัวบทตอนนี้แสดงให้เห็นอารมณ์หลายอย่างของโมเสส มีการตัดพ้อต่อว่าพระเจ้า เหตุไฉนพระองค์ทรงทำกับผู้รับใช้ของพระองค์เช่นนี้ ทำไมพระองค์ไม่พอพระทัยข้าพเจ้าเล่า ทำไมพระองค์จึงทรงให้ข้าพเจ้าต้องมารับแบกภาระ ดูแลประชากรทั้งหมดนี้ ประชากรเหล่านี้เป็นของพระองค์ไม่ใช่ของท่าน ข้าพเจ้าได้ตั้งครรภ์และคลอดประชากรทั้งหมดนี้ออกมาหรือ พระองค์จึงตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าจงอุ้มเขาไว้ในอ้อมอกเหมือนแม่นม อุ้มทารกไว้ พาเขาไปจนถึงแผ่นดินที่เราสาบานไว้ว่า จะมอบให้แก่บรรพบุรุษของเขา ท่านรู้สึกจนปัญญากล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไปหาเนื้อที่ไหนมาให้ประชากรทั้งหมดนี้กินได้ เขาทั้งหลายมาร้องคร่ำครวญต่อข้าพเจ้าว่า จงหาเนื้อมาให้พวกเรากินเถิด ท่านรู้สึกว่าการเป็นผู้นำประชากรเหล่านี้เกินกำลังความสามารถของท่าน ท่านรู้สึกถอดใจแล้ว ข้าพเจ้าคนเดียวไม่อาจแบกภาระ ดูแลประชากรทั้งหมดนี้ได้อีกแล้ว ภาระนี้หนักเกินไปสำหรับข้าพเจ้า ท่านถึงกับท้าทายพระเจ้าด้วยซ้ำ ถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะมอบภาระนี้แก่ข้าพเจ้า ขอทรงพระกรุณาประหารข้าพเจ้าเสียเถิด ข้าพเจ้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ต่อไป ท่านรู้สึกอยากจะตายไม่อยากรับภาระนี้ต่อไป ท่านผู้ฟังครับโมเสสเป็นที่รักของพระเจ้า ท่านเป็นเพื่อนกับพระเจ้า พระองค์สนทนากับท่านเหมือนเพื่อนรักสนทนากัน ท่านพูดกับพระเจ้าอย่างเป็นกันเอง กล้าพูดกับพระองค์เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยทีเดียว ท่านขอพระองค์โดยทางอ้อม อย่าได้ทอดทิ้งชาวอิสราเอลที่เป็นลูกของพระองค์ โปรดแสดงพระเมตตาต่อพวกเขาเถิด ท่านผู้ฟังครับโมเสสเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่จริงๆ น่าเคารพ น่านับถือ ยอมเสียสละเพื่อประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ที่เป็นผู้นำ ในทุกระดับเลยก็ว่าได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน